สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับจิรชัยจากช่องมิตซูเพื่อคุณนะครับผมวันนี้นะครับผมพาลูกค้ามาพบกับเจ้าตัว XPANDER Cross นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีเทานะครับผมเราเอามาจัดตกแต่งเต็มให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับราคา 919,000 บาทนะครับผมเราจะเอาไปส่งมอบให้กับลูกค้า ก่อนที่เราจะเอาไปส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยผมพาลูกค้ามาดูดีกว่านะครับว่า XPANDER Cross สีเทาคันนี้ตกแต่งออกมาแล้วสวยงามโดนใจลูกค้าแค่ไหน เดี๋ยวไปดูนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเหมือนเดิมเลยครับผมตัวนี้นะครับเป็น XPANDER Cross ตัวสีเทา เราแนะนำลูกค้านะครับใส่เป็นตัวโลโก้นะครับคำว่า XPANDER Cross นะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับมันจะได้ตัดกันดูหรูหราดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับเราใส่เป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับของ Sport Rider M นะครับก็คือชุดยอดฮิตของเขาเลยนะครับผม พร้อมไฟ Daylight 2ด้านนะครับผม โอเคแล้วก็มาดูด้านนี้นิดหนึ่งมาด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเราตกแต่งเพิ่มเติมนะครับนี่เลยกันสาดนะครับนี่เลยครับกันสาดของ Xpander ทั้ง4ด้านแล้วก็ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยฟิล์มเป็นฟิล์ม Ultimate Super Nano นะครับ รับประกัน10 ปีลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเบ้ารองมือนะครับเบ้ารองมือจับนะครับเป็นสีดำด้านมีคำว่า Xpander ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านในนะครับตัวนี้นะครับเรานะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับหน้าจอ Android นะครับคันนี้พิเศษเลยนะครับผมเป็นหน้าจอ Android ขนาด10 นิ้วนะครับผม แต่ปกติสเปคทั่วไปเราติดแค่9 นิ้วนะครับตัวนี้ลูกค้า request นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม จะเป็นในส่วนของตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับเรายังไม่ได้ติดนะเพราะว่าฟิล์มเราเพิ่งติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถแล้วก็พร้อมกล้องถอยนะครับมีเส้นกระยะจะแสดงตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับเราใส่เป็นตัว speed charge หรือว่า fast charge ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวนี่เลย นี่เลยครับผมจะเป็นในส่วนของตัว ที่พักแขนนะครับตัวนี้เป็นสีดำได้สีแดงนะครับผมสวยงามเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เราใส่เป็นตัว scuff plate ให้กับลูกค้าไปนะครับผมตัวนี้ทั้ง4ด้านเลยเพื่อกันรอยนะครับ โอเค ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ติดตั้ง scuff plate ให้เรียบร้อย โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลย จอกลางนะครับขนาด10 นิ้วนะครับ 10.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้จอหน้าจอกลาง คือทำงานเชื่อมกันนะครับสัมพันธ์กันนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับของชุด Sport Rider M ของเขาอยู่แล้วลูกค้าเลือกเป็นชุดนี้นะครับเป็นท่อเหลี่ยมนะครับท่อคู่นะครับสองคู่อย่างนี้เลยแล้วก็พร้อมด้วยนี่เลยอันนี้มันจะเป็นเหมือนไฟทับทิมนะครับผมเป็นชุดของ Sport Rider M นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว ประตูท้ายไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับพร้อมตัว kick sensor นะครับนี่เลยครับผมเปิดปิดได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับมีวิธีเปิดปิดหลายวิธีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับหน้าจอเก่าเราคืนลูกค้าไปโช้คเก่าเราคืนลูกค้าไปส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นถาดท้ายรองกันน้ำนะครับผมตัวนี้เราเสริมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไป นี่นะครับผม ข้างหลังก็จะประมาณนี้แล้วก็ เสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์นะครับนี่เลย เซ็นเซอร์2จุดนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นแต่ว่าคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปมันมีในส่วนของตัวเส้นกะระยะถอยจอดแล้วก็กล้องหลังให้อยู่แล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว XPANDER Cross สีเทาคันนี้ราคา 919,000 บาทถ้าเป็นสีขาวก็เพิ่ม 10,000 บาทเหมือนเดิมครับยังไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้ XPANDER Cross แบบนี้ไปขับเท่ๆก็คือตอนนี้บอกเลยว่า รุ่นนี้วิ่งทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือสวยงามมากเลยนะครับขับไปที่ไหนก็ไม่อายใครแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้รุ่นนี้นะครับ XPANDER Cross นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามกับเราได้ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมิตซูเพื่อคุณด้วยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาทำรีวิวรถรุ่นไหนให้ลูกค้าดูสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูรอบคันนะครับผมไปดูเลยครับ